สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆกัลยาณมิตร ช่องกดชาพีนะคะ วันนี้นะคะกดชาก็มาเปิดไพ่ทำนายดวงกันนะคะ เมื่อคืนนะคะที่บอกกันไว้นะคะว่าจะทำเพจนะคะ ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนกดชาก็นอนแต่หัวค่ำเลยนะคะ เพราะว่าง่วงนอนมากเลยค่ะนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะตามสัญญานะคะ วันนี้กดชาก็เลยนำเพจดีๆทำไพ่ยิปซีนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกกันนะคะ ใน เช้าวันนี้นะคะ หรือว่าวันนี้นะคะที่นี่ก็ ฝนก็เริ่มตกปล่อยๆนะคะ เป็นบรรยากาศที่วันนี้น่าจะ ฝนตก ตลอดทั้งวัน หรือว่าน่าจะเป็นพายุเข้านะคะกดชาว่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นหน้าร้อนใช่ไหมคะ ก็ หลายๆท่านนะคะ ก็ทำงานกันวันนี้นะคะ ก็ ระมัดระวังนะคะ ในการเดินทางนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็มี สตินะคะ ในหน้าที่การงานนะคะที่ดีนะคะ แล้วก็ฟังคลิปกดชาไปด้วยนะคะ เป็นการ เขาเรียกว่ารีแลกซ์แล้วกันนะคะ วันนี้นะคะไพ่ก็ที่กดชาตั้งเพจนะคะไพ่ก็อยากจะสื่อสารอะไรกับพลังงานดีๆกับเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่เข้ามาฟังช่องกดชาพีนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ แปดไม้เท้านะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่ เก้าดาบค่ะ แล้วก็เป็น10เหรียญนะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ The Tower นะคะ แล้วก็ The Fool ค่ะ แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ หรือว่า1เหรียญนะคะ ตามด้วยสำหรับเรานะคะ Justice ค่ะ อันนี้กดชาสับไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันก่อนเลยนะคะ วันนี้นะคะหลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะ มีในส่วนของความคิดนะคะ หรือว่าความวิตกกังวลเรื่องราวใด ๆ ต่าง ๆ ก็ตามนะคะ จากตามหน้าไพ่นี้แล้วนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่บางท่านนะคะ อาจจะคิดมากเกินไป คิดเยอะเกินไป หรือว่าวิตกกังวลในเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่มากเกินไปหรือว่าคิดไปก่อนนะคะ เรื่องราวยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้คุณอาจจะเครียดนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ หรือว่ามีส่วนที่จิตตกนะคะ ในบางเรื่องบางราวก็ได้นะคะ ก็ไพ่อยากจะบอกว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยกำลังคิดมาก คิดเยอะหรือในการเรื่องราวใดๆก็ตาม แล้วก็เก็บไปฝันในสิ่งที่ไม่ดีนะคะไพ่ก็อยากจะเตือนว่าให้คุณน่ะทำจิตใจให้สบายๆนะคะ หาอะไรทำในยามว่างนะคะ ที่คุณชอบนะคะ แล้วก็ ให้คุณพักผ่อนนะคะในช่วงยามนอนเนี่ยนะคะถ้าหากว่าคุณนอนไม่หลับจริงๆนะคะคุณก็อาจจะ เขาเรียกว่านั่งสมาธิก็ได้นะคะหรือถ้าหากว่าเราจิตเนี่ยเรายังไม่นิ่งพอนะคะเราอาจจะหาหนังสือสักเล่มหนึ่งนะคะมาอ่านนะคะเพื่อให้เรารู้สึกผ่อนคลายเป็นหนังสือที่ เราชอบนะคะเกี่ยวกับ การพัฒนาอะไรต่างๆก็ได้นะคะหรือเป็นหนังสือที่เราชอบนะคะหมายความว่าเป็นพัฒนาในเรื่องของจิตนะคะจิตวิทยานะคะหรือในเรื่องของ เขาเรียกว่า หนังสือนะคะที่พัฒนาความรู้ความสามารถของเราก็ได้นะคะก็เป็นประโยชน์ที่ดีเหมือนกันนะคะหรือบางท่านอาจจะ ชอบในส่วนของ ดูซีรีส์อะไรต่างๆนี้ก็ได้เช่นกันนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยนอนหลับนะคะในช่วงกลางคืนนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเรื่องบางเรื่องนะคะเราก็ควรที่จะปล่อยวางด้วยนะคะ อันนี้กชาอาจจะไม่ได้พูดตามไพ่แบบเรียงกันนะคะแต่ว่าไพ่เขาอยากจะสื่อสารกับกชาว่าให้พูดนะคะในสิ่งที่ เริ่มต้นนะคะแล้วก็ปิดด้วยเรื่องอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะมีสิ่งนะคะที่ พุ่งทะยานมาหานะคะหมายความว่า เราเนี่ยบางทีเราคิดมากไปเองนะคะ แปดไม้เท้าเนี่ย เป็นการที่พุ่งทะยาน ในสิ่งที่เราไม่คาดคิดคาดฝันนะคะหรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ ในชีวิตเรานะคะแต่ว่าบอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องดีแน่นอนนะคะ แปดไม้เท้านี่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ สิ่งใดๆก็ตามค่ะที่อยู่รอบตัวเรานะคะ แปดไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ก็จะมีเรื่องงานนะคะมาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเพราะว่าไม้เท้านี่นะคะสื่อสารในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องงานที่คุณทำอยู่นะคะถ้าหากว่าคุณกำลังทำงานนะคะแปดไม้เท้าเนี่ยหมายถึงว่าชีวิตอนาคตของคุณเนี่ยทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันหรือว่าคนที่กำลังรอนะคะในเรื่องของผลงานของตนที่กำลัง เขาเรียกว่ากระทำอยู่นะคะคุณก็จะได้รับในสิ่งที่ดีๆตอบแทนมานะคะ แล้วก็ ไพ่ใบต่อมานะคะก็ จะเป็นในเรื่องของ10เหรียญนะคะไพ่10เหรียญนี้นะคะก็บ่งบอกว่า เป็น จริงๆแล้วนะคะชีวิตคุณนะคะก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะคะเป็นชีวิตที่มีความสมบูรณ์เพียบพร้อมอยู่นะคะก็ตามในไพ่นะคะก็จะมี เป็นเหมือนกับเป็นคู่รักกันนะคะแล้วก็มีน้องหมาสองตัวนะคะที่คอยดูแลคอยปกป้องนะคะ หมายความว่าเรื่องการเงินนะคะของคุณก็ดูไม่ได้ว่าจะด้อยตรงไหนนะคะไม่มีการขาดแคลนนะคะเรื่องการเงินของคุณนะคะ จะเป็นชีวิตที่ดู อุดมสมบูรณ์เลยก็ว่าได้นะคะหรือบางท่านนะคะอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะอาจจะมีลูกน้อยเห็นไหมคะจะมีเด็กลูกน้อยนะคะ ตรงนี้นะคะจริงๆชีวิตของคุณก็ดูสมบูรณ์แบบนะคะเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความสุขดีนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ แต่ให้คุณเนี่ยสแกนในเรื่องของความสุขนะคะในชีวิตประจำวันนะคะให้มากที่สุดนะคะกับสิ่งที่ตัวเองเนี่ยมีอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะน้องหมาสองตัวนี้นะคะก็บ่งบอกถึงว่า อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลปกป้องภายในบ้านคุณก็ได้นะคะที่ท่านคอยปกป้องดูแลนะคะในชีวิตครอบครัวคุณอยู่ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็น แล้วก็ ในเรื่องของ ความมั่นคงปลอดภัยนะคะตรงนี้ไพ่ก็บ่งบอกว่า ชีวิตของคุณเนี่ยตอนนี้นะคะมันมีความมั่นคงปลอดภัยอยู่แล้วนะคะตามหน้าไพ่นะคะ ก็ไม่น่าจะคิดวิตกกังวลเรื่องใดๆนะคะ แล้วถ้าหากว่าถามเรื่องในความรักนะคะ คุณก็เป็นคนที่มีความที่ ดูแลเอาใจใส่นะคะในเรื่องของความรักนะคะให้กับคนในครอบครัวได้ดีนะคะแล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะแล้วก็เป็นความรักที่ไม่ได้ว่าเป็นความรักที่แบบดูเด็กๆนะคะเป็นความรักที่สามารถที่จะพัฒนาไปในทางที่ดีด้วยกันได้นะคะเป็นความรักที่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะในส่วนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่โชคชะตานะคะ Wheel of Fortune ค่ะไพ่ใบนี้นะคะก็บ่งบอกถึงว่าโชคชะตานะคะบางครั้งเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะคะได้อย่างรวดเร็วนะคะแต่ไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงว่าไพ่โชคชะตาเนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเขาได้กำหนดไว้แล้วนะคะในดวงชะตาของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะคะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าเรามองในสิ่งที่ดีนะคะก็จะมีความเปลี่ยนแปลงนะคะที่เราไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าตัดสินใจด้วยตัวเองได้นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะก็ต้อง เรียกว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีนะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงนั้นหรือเปล่าเราก็ต้องใช้สติและก็ปัญญาของเรานะคะในการคิดพิจารณาเรื่องต่างๆนะคะ และไพ่ใบต่อมานะคะเป็นไพ่ The Tower นะคะ ไพ่ The Tower นี้นะคะก็ดูรูปหน้าไพ่นะคะ ก็จะเป็นไพ่หอคอยใช่ไหมคะ แล้วก็มีคนนะคะ กระโดดลงมานะคะ จากหอคอยนี้นะคะ เพื่อหนีตายนะคะ บางท่านน่ะเขาไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะ ว่าข้างล่างเนี่ยจะมีน้ำหรือว่ามีดินนะคะ เขาอยากจะเพียงแค่ให้เอาตัวรอดในชีวิตประจำวันเท่านั้นนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็บ่งบอกว่า มันสอดคล้องกับไพ่เนี่ยค่ะ Wheel of Fortune นะคะ ที่กดชาเปิดเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยกระทันหันหรือว่าฉับพลันเช่นเดียวกันนะคะ หมายถึงว่าบริบทนี้นะคะ ก็จะบ่งบอกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมานะคะ เราก็ ไม่ต้องคิดวิตกกังวลจนเกินไปนะคะ จากหน้าไพ่นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ไพ่ก็อยากจะสื่อสารกับโค้ชชาว่า มันอาจจะเป็นโชคชะตา หรือว่าในส่วนของ กฎแห่งกรรม หรือว่ากรรมนะคะ ที่เราไม่อาจจะรู้ได้ล่วงรู้ได้นะคะ อาจจะเป็นกรรมจากอดีตชาตินะคะ ส่งผลในปัจจุบันชาติของเราก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่ใบนี้บอกนะคะ แต่ ตรงนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ เป็นไพ่เหมือนกับว่าตรงนี้เป็นไพ่ความคิดต่างๆนะคะ เป็นไพ่เหมือนกับ มันมีความผูกพัน มันเป็นส่วนของผลจากโชคชะตานะคะ เป็นไพ่เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นไพ่เวรกรรมเนี่ยแหละค่ะนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็มันจะเป็นเหมือนโซ่ตรวนนะคะ แต่ว่ามันมีวิธีแก้ไขนะคะ ตรงนี้ตรงที่ว่าคนที่เขากระโดดลงมาจากหอคอยนะคะ เหมือนกับเขาต้องการหนีนะคะ ในส่วนของความตาย หรือว่าสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นกระทันหันนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าอะไรนะคะ ที่มันเป็นการเสี่ยง ก็ชานึกออกละ ไพ่อยากสื่อสารว่าอะไรที่มันเป็นการเสี่ยงกับตัวเราเองนะคะ มันไม่มีความมั่นคงเห็นไหมคะ หอคอยเนี้ย ที่เขาอยู่เนี่ยเขานึกว่ามันมั่นคงนะคะ เขาก็ วันหนึ่งไฟไหม้ออกมา เขาก็ต้องกระโดดหนีตายออกมา ไพ่ก็หลักบอกว่า มันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมนะคะ อะไรที่เป็นการเสี่ยงในชีวิตของคุณเองเนี่ย คุณไม่ควรที่จะเอาตัว ไปเสี่ยงกับเรื่องราวนั้นๆนะคะ ใช่ค่ะ อดีตเราอาจจะมี เวรกรรมซึ่งกันและกันนะคะ ในอดีต อดีตนี่เราหมายถึงอดีตชาติก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เราต้องเอาตัวของเรารอดก่อนนะคะ หมายถึงว่าเราเนี่ย ตัดในส่วนของ ความเสี่ยงที่มันไม่ได้เป็นผลดีกับเราอะค่ะ ออกมาจากปัญหานั้นๆนะคะ มันเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าเป็นไพ่แบบ โชคชะตาค่ะมันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งนะคะไพ่ก็อยากจะสื่อสารแบบนี้นะคะว่าเราอย่าเสี่ยงกับสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้ กับสิ่งที่ มันทำให้เราคิดมากจิตตกนั่นแหละค่ะ เราอย่าเข้าไปเสี่ยงนะคะ ควรที่จะปล่อยวางนะคะกับไพ่ใบนี้เพราะว่าโชคชะตาเราเราไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้ว่าอดีตหรือว่าชาติภพชาติก่อนเนี่ยเราไป สร้าง เวรสร้างกรรมอะไรมาบ้างสร้างเวรสร้างกรรมอะไรกับใครมาบ้างถูกไหมคะแต่ขอให้ภพชาติปัจจุบันเนี่ยเรากระทำในส่วนของกรรมดีคุณงามความดีนะคะแล้วก็อย่าเอาชีวิตของเราเนี่ยไปเสี่ยง กับอะไรที่มันไม่สมควรคือมันเป็นรูปธรรมกับนามธรรมอะค่ะที่โกชาพูดรูปธรรมก็คือ เราจับต้องได้แต่นามธรรมเนี่ยมันจับต้องไม่ได้ถูกต้องไหมคะ ถ้าจะนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบต่อมาค่ะ เป็นไพ่ The Fool นะคะ จะเห็นได้ว่า ชีวิตที่เราเนี่ย สามารถกำหนดเองได้นะคะ หรือว่าเป็นชีวิตที่อิสระนะคะคนที่ดูคลิปกดชาในวันนี้นะคะบ่งบอกว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่รักอิสระในตัวเองสูงนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับไม่ชอบให้ใครมา เขาเรียกอะไรอะ ต้องชี้แนะแนวทางนะคะแต่คุณจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเองนะคะตามหน้าไพ่นะคะคุณดูเหมือนกับ The Fool เนี่ยนะคะเป็นความคิดชีวิตที่อิสระนะคะดูเหมือนคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดชีวิตที่อิสระ บางคนบางท่านนะคะมีบริบทที่คนส่วนใหญ่มองว่าคุณดูเหมือนไร้เดียงสาเด็กๆนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่คุณไม่ได้เป็นคนไร้เดียงสาหรือว่าเด็กๆนะคะแต่คุณมีความคิดของตัวเองที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่คนอื่นเขา ไม่ได้ทราบในความคิดหรือว่าตัวตนของคุณที่แท้จริงนะคะ แต่เขาก็อาจจะตีความตีบริบทไปต่างๆนานานะคะ แต่ คุณเท่านั้นค่ะที่จะรู้ว่าคุณเป็นคนเช่นไร คุณเป็นคนอย่างไรชีวิตคุณต้องดำเนินแบบไหนนะคะคุณจะรู้ของคุณเองอะค่ะในการกระทำของคุณนะคะว่าคุณจะไปในทางที่ ดีงามสักเพียงใดหรือว่าถูกต้องสักเพียงใดในการดำเนินชีวิตนะคะคือคุณจะมีจิตวิญญาณที่ดีอะค่ะคุณจะรับรู้ด้วยตัวของคุณเองนะคะกับไพ่เดอะฟูลนี้นะคะ หมายถึงว่าและอย่างหนึ่งนะคะคุณก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะคุณสามารถที่จะพร้อมเผชิญกับ โลกกว้างอันใบใหญ่อันนี้นะคะเห็นไหมคะตามหน้าไพ่เนี่ยเขาจะมีน้องหมาด้วยนะคะน้องหมาเนี่ยคอย ไปกับคุณทุกที่ทุกทางนะคะ หรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ถ้ามองอีกบริบทหนึ่งนะคะ คุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุ้มครองดูแลคุณอยู่นะคะ ซึ่งเขาก็ไม่ทิ้งคุณนะคะ ไปกับคุณได้ทุกหนทุกแห่งนะคะ หรือบางท่านนะคะ อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพาหนะคู่ใจก็ได้นะคะ เขาก็ไปกับคุณทุกท่านทุกหนทุกแห่งแล้วเขาก็คุ้มครองคุณด้วยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ The Fool นี่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็บ่งบอกว่า คุณเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็เป็นการที่ เขาเรียกว่าถ้าคุณรักใครเนี่ยคุณก็รักจริงนะคะ ไม่สนใจว่า ชีวิตมันจะเป็นอย่างไรในครั้งหน้านะคะ เหมือนกับ คุณเนี่ยเป็นคนที่รักอิสระนะคะ ถ้าคุณได้แฟนนะคะ ที่เขารักอิสระเหมือนคุณนะคะ เขาก็จะเข้าใจบริบทของคุณ และคุณก็จะเข้าใจบริบทของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ เขาก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่คุณชอบ หรือว่าคนที่คุณเขาเรียกว่าคุณมีแฟนแล้วกันเนาะ หรือว่าคุณ กำลังคบกับใครเนี่ยนะคะ หรือว่าคนที่เป็นแฟนกันเนี่ยค่ะ เขาก็จะเข้าใจจิตใจของคุณดียิ่งขึ้นนะคะ ว่าคุณเป็นคนแบบนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับไพ่ The Fool นี้นะคะ ก็บ่งบอกว่าเป็นชีวิตที่ดีค่ะ คือชีวิตของเราอะค่ะ เราก็สามารถเลือกทางของเราได้นะคะ ไม่ต้องให้ใครมาขีดจำกัดในชีวิตนะคะ เพราะว่าเรารู้เส้นทางว่าเราจะไปทางไหนอย่างไรใช่ไหมคะ แต่เราเลือกในสิ่งที่ถูกต้องก็พอเท่านั้นเองนะคะ แล้วไพ่ใบต่อมานะคะ เป็น Ace of Pentacles นะคะ 1เหรียญค่ะ เห็นไหมคะว่าตามหน้าไพ่เนี้ยก็จะมีคนมือวิเศษนะคะ ยื่นในเหรียญมาให้นะคะ 1เหรียญนี้นะคะ เป็นไพ่ของทางด้านการเงินเลยนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า ไม่ว่าคุณน่ะ จะทำ ลงทุนลงแรงอะไรไปนะคะ ในหน้าที่การงานนะคะ หรือว่า คุณกระทำในเรื่องของการทำงานที่มันจะสร้างเงินนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญนี้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปนะคะ คุณไม่ต้องกังวลใจไหมนะคะ ว่าคุณจะไม่ได้รับสิ่งนั้นตอบแทนกลับมา คุณจะได้รับสิ่งนั้นตอบแทนกลับมาแน่นอนค่ะ เพราะว่าเหรียญเนี่ยเปรียบเสมือนเงินนะคะ ค่ะ แล้วก็ใต้สำรับค่ะ Justice นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ของราชินีถือดาบเลยนะคะ ราชินีถือดาบนะคะ ก็บ่งบอกว่า เธอเป็นผู้หญิงที่ มั่นคงนะคะ ในเรื่องของ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความมั่นคงมั่นใจนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความอบอุ่นนะคะ มีภูมิปัญญาที่ดีนะคะ มี เขาเรียกว่า เฉียบแหลมอะค่ะ เฉียบคมอะค่ะ คือเป็นบริบทที่มีเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ มีความยุติธรรมในตัวเองด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมในตัวเอง ชอบในสิ่งที่เท่าเทียม แล้วก็ชอบในสิ่งที่ยุติธรรมนะคะ อะไรที่ไม่ยุติธรรมนะคะ คุณจะไม่ชอบนะคะ คุณเนี่ยบางท่านนะคะ สามารถเป็นทำงานเป็นนักกฎหมายได้เลยนะคะ หรือว่าเป็นทนายความนะคะ ในรูปแบบต่างๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ความยุติธรรมนะคะ หรือถ้าหากว่า คุณ เรียนทางด้านกฎหมายนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ที่ เป็นความยุติธรรมสูงนะคะ แล้วก็คุณก็จะรู้ตัวเองดีนะคะว่าคุณจะไม่ใช้อารมณ์นะคะ คุณจะมีความตัดสินใจด้วยเหตุและผลนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว คุณจะมีหลักประจำใจของคุณแบบนี้นะคะ คือคุณเหมือนกับว่าสามารถควบคุมตัวเองได้นะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ถือว่า คุณจะเป็นคนที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ถ้าคุณรักใครสักคนนะ คนคนนั้นก็ต้องรักคุณ ถ้าคนคนนั้นไม่ได้รักคุณ คุณก็สามารถที่จะตัด คนคนนั้นได้เลยนะคะ มันเป็น ความคิดที่เด็ดเดี่ยวอะค่ะ แล้วก็หมายถึงว่า ถ้าหากว่าคุณน่ะ เขาเรียกว่า ไปชอบใครสักคนหรือไปรักใครสักคนนะคะ ถ้าหากว่าคุณไปชอบใครหรือรักใครสักคนนะคะ แล้วคุณดูบริบทว่า คุณน่ะให้ใจเขาไปฝ่ายเดียวเนี่ยค่ะ แต่ว่าคุณเนี่ยไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่ต้องการนะคะ คุณก็กลับมาย้อนคิดละ คุณก็สามารถที่จะปล่อยวางนะคะ ในสิ่งนั้นได้ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณเป็นราชินีถือดาบนะคะ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องไปฝืนนะคะ แล้วก็ มัน คุณคิดว่า คุณต้องเป็นผู้หญิงที่ต้องการความชัดเจนในใจนะคะเป็น เขาเรียกว่าเป็นความชัดเจนในใจที่เกิดขึ้นกับไพ่ใบนี้นะคะ คือเรื่องราวของคุณนะคะ ในเรื่องของบริบทชีวิตนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ มันต้องชัดเจนสำหรับคุณเท่านั้นนะคะ เท่านั้นเองค่ะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ค่ะก็ขอบพระคุณมากนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ FC ที่มารับชมช่องกดชาพีนะคะ วันนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ทำงานอย่างมีสตินะคะ แล้วก็วันนี้ฝนตกแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ อากาศก็เย็นๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่ากดชาจะนำเรื่องราวดีๆ อะไรมาฝากกันนะคะ ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ